การส่งผ่านระบบด้วยขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งด้วยลงทะเบียนหรือ อี เอ็ม เอส ค่ะ ตรงนี้จะมีข้อควรรู้ที่คุณลูกค้าต้องทราบก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานการส่งผ่านระบบกันนะคะ ข้อแรกก็คือ ทางร้านจะต้องมีการเติมเครดิตเข้ามา เพื่อใช้เป็นค่าส่งผ่านระบบก่อนนะคะ โดยการกดยืนยันส่งของเพื่อที่จะ Booking ไปยังขนส่งและให้เขาออกเลข tracking หรือว่าเลขพัสดุให้เราก่อนเนี่ยจะมีการคิดค่าส่งไว้ก่อนค่ะที่ สามสิบ เครดิตต่อออเดอร์นะคะ หลังจากที่จัดส่งแล้วขนส่งจะแกนเข้าระบบคำนวณค่าส่งตามจริงเข้ามา ทาง Shipnity จึงจะทำการหักเพิ่มหรือคืนเครดิตที่เกินนะคะ อย่างเช่นค่าส่งจริงอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ตอนนี้จะมีการหักไปแล้ว สามสิบ นะคะ ก็จะมีการหักเครดิตเพิ่มตอนที่ออเดอร์ปิดรายการเข้าระบบขนส่งอีก ห้า เครดิต รวมกันเป็น สามสิบห้า แต่ถ้าค่าส่งจริงเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ทางเราก็จะมีการคืนเครดิตให้ ห้า เครดิตอัตโนมัตินะคะ ข้อ สอง การจัดส่งพัสดุจะเป็นการนำพัสดุที่ติดใบ drop off ที่กล่องแล้วนะคะ จากการกดยืนยันส่งของพิมพ์ใบ drop off เนาะ สามารถนำไป drop off ที่สาขาใกล้บ้านที่รับ drop off ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากต้องการให้เข้ารับค่ะ ตอนนี้จะมีขั้นต่ำการเข้ารับที่ ห้าสิบ กล่องต่อวันนะคะ และจะต้องแจ้งขอรถเข้ารับล่วงหน้าก่อน หนึ่ง วันค่ะ โดยแจ้งเป็นชื่อร้านในระบบที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็จำนวนพัสดุและเลขพัสดุที่ต้องการจัดส่งเป็นตัวอย่างหนึ่งรายการได้เลย ข้อมูลเหล่านี้นะคะ แจ้งเข้ามาให้กับเจ้าหน้าที่ใน Shipnity นะ ทาง Line at Shipnity ค่ะ เจ้าหน้าที่ Support จะประสานงานขนส่งเพื่อ Booking ขนส่งให้ แล้ววันถัดไปจึงจะมีรถเข้ารับได้นะคะ อันนี้เป็นข้อควรรู้นะ สองข้อค่ะ ถัดไปเราจะไปลองเปิดออเดอร์กันค่ะ ให้มาที่หน้าตรงนี้ค่ะ ตั้งค่ารูปฟันเฟือง เราต้องตั้งค่าก่อนนะคะ ก็คือเราจะเพิ่มขนส่งในหน้าการขนส่ง เพิ่มขนส่งที่ชื่อว่า อี เอ็ม เอส ค่ะ หรือถ้าใครมีลงทะเบียนด้วยก็สามารถค้นหาชื่อลงทะเบียนด้วยก็ได้ หรือถ้ามีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก็เพิ่มเป็นขนส่ง อี เอ็ม เอส ได้เลยค่ะ อี เอ็ม เอส ซี โอ ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ ขนส่งก็จะเพิ่มมาแล้ว ถ้าอันไหนที่เราไม่ใช้เรากากบาทออกก็ได้นะคะ ถัดไปก็เลือกเป็นขนส่งหลักค่ะ อย่างเช่น เราส่วนใหญ่ใช้ไปรษณีย์ไทยในการจัดส่งพัสดุอยู่แล้ว ก็ให้เลือกตรงนี้นะคะ เป็นขนส่ง อี เอ็ม เอส ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นการใช้ส่งผ่านระบบ Shipnity Express เป็นค่าเริ่มต้น ก็คือทุกออเดอร์ที่เราเปิดนะคะ จะเป็นการส่งผ่านระบบหมดเลย คุณลูกค้าจะได้เลขพัสดุ ได้บาร์โค้ดขนส่ง แล้วก็เอาไป drop off ที่สาขาได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เปิดเนี่ย ก็จะมีให้เลือกว่าคุณลูกค้าสำหรับออเดอร์นี้จะต้องการเป็นแบบจัดส่งเอง หรือว่าจัดส่งผ่านระบบค่ะ ถัดไปค่ะ เราจะไปลองเปิดออเดอร์กันนะคะ ให้มาที่หน้าออเดอร์ตรงนี้ค่ะ กดสร้างออเดอร์ ชื่อที่อยู่เบอร์โทร สามช่องนี้จะเป็นช่องสำคัญที่ต้องใส่ข้อมูลนะคะ จะมีผลกับการจัดส่งพัสดุ แล้วก็การกดยืนยันส่งของเพื่อ Booking ขนส่งไปค่ะ อันนี้ขออนุญาตใช้ชื่อลูกค้าเก่าก่อนนะคะ เพิ่มสินค้าค่ะ ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตัวไหนเราก็สามารถค้นหาจากในหน้านี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้เปิดส่งผ่านระบบเป็นค่าเริ่มต้น เขาจะมีวิธีการส่งให้เลือกอีกอันหนึ่ง อีกช่องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นแบบจัดส่งเองหรือส่งผ่านระบบ แต่อันนี้เราเปิดส่งผ่านระบบเป็นค่าเริ่มต้นไว้ ทำให้ไม่มีนะคะ เลือกแค่ขนส่งก็พอ อย่างเช่นรายการนี้เราจะจัดส่งด้วยขนส่ง อี เอ็ม เอส เราก็เลือกเป็น อี เอ็ม เอส ค่ะ ค่าส่งถ้าเรามีการตั้งค่าไว้นะคะ แบบอัตโนมัติว่าจะเรียกเก็บลูกค้าแบบไหน ระบบก็จะขึ้นให้อัตโนมัติ แต่พอดีอันนี้ไม่ได้ตั้งไว้นะคะ เสร็จแล้วมียอดรวมค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ขั้นตอนถัดไปนะคะ จากปกติคือคือสร้างออเดอร์ แจ้งโอนเงิน พิมพ์ชื่อที่อยู่หรือใบเสร็จและจัดส่งของ ทีนี้เราจะมีขั้นตอนถัดไปแจ้งโอนเงินก่อนนะคะ เลือกธนาคารให้ตรงกับธนาชื่อบัญชีได้เลยค่ะ ที่ลูกค้าเขาแจ้งชำระเข้ามาเนาะ เสร็จแล้วกดบันทึกเป็นการยืนยันการแจ้งโอนเงินนะคะ การแจ้งโอนเงินมีได้หลายแบบ คุณลูกค้าลองดูเป็นคู่มือการสอนใช้งานพื้นฐานก่อนก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ ถ้าแจ้งโอนเงินเรียบร้อยกด accept แถบสีเขียวจะขึ้นเป็นสองแถบแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปพิมพ์ใบเสร็จหรือว่าใบปะกล่องพัสดุ ให้เรามาที่ตรงนี้ค่ะ ยืนยันการส่งของ การยืนยันการส่งของตรงนี้ค่ะ พอกดแล้วจะขึ้นหน้านี้ ซึ่งจะมีความจำเป็นอย่างหนึ่งที่ที่อยู่จะต้องลงท้ายด้วย ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ หรือถ้าเป็นกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นแขวง เป็นเขต จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์เสมอนะคะ เพราะว่าเพื่อใช้ในการตรวจสอบที่อยู่หรือว่าความถูกต้องในการจัดส่งด้วยค่ะ จะมีผลกับการ booking ขนส่งไปนะคะ ถ้าที่อยู่ถูกต้อง ตรงนี้ขึ้นสีน้ำเงินหมดเป็นที่อยู่แนะนำ ก็กดยืนยันส่งของได้เลยค่ะ พอช่องเปลี่ยนเป็นสีเทาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาเลือกพิมพ์ค่ะ โดยการพิมพ์จะเลือกได้เฉพาะใบส่ง drop off หรือใบส่ง drop off บวกใบเสร็จเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสองใบนี้จะมีบาร์โค้ดที่ขนส่งเขาจะสแกนเข้าระบบได้ อ่ะ ถ้าเลือกเป็นใบส่ง drop off ค่ะ หน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นการเลือกขนาดอื่นก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ใช้ส่งได้เหมือนกัน จะมีบาร์โค้ดขนส่งแล้วก็เลขพัสดุขึ้นให้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการใบเสร็จด้วย ตรงนี้สามารถเลือกใบเสร็จได้ อ่า โอเคค่ะ ทีนี้กดพิมพ์ตามปกติแล้วก็กด Mark as Print หลังจากที่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการยืนยันสถานะการพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วในหน้าออเดอร์ค่ะ กลับมาจะเห็นว่าแถบสีเขียวมาครบ สาม แถบแล้ว ขั้นตอนถัดไปนะคะ คุณลูกค้าแค่เอาพัสดุที่ติดใบ drop off น่ะไปจัดส่งที่สาขาได้เลย หรือถ้าใครเรียกรถเข้ารับ ก็ประสานงานกับ Shipnity แล้ววันถัดไปจะมีขนเข้าขนส่งเข้ารับนะคะ พอขนส่งสแกนบาร์โค้ดตัวนั้นน่ะเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ออเดอร์จะปิดรายการให้อัตโนมัติค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องมากดปิดรายการกรอกเลขพัสดุอีกรอบแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนสำหรับการจัดส่งค่ะ ตอนที่ปิดรายการขนส่งเขาก็จะส่งค่ามาให้ว่าออเดอร์นี้มีค่าจัดส่งเท่าไหร่ นะคะ ก็จะหักเครดิตตามจริงเลย โดย หนึ่ง เครดิตมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาท หนึ่งร้อย เครดิตเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าใครมีส่งแบบเก็บเงินปลายทางด้วย อย่างเช่นเป็น อี เอ็ม เอส ซี โอ ดี นะคะ อ่ะ จะมีข้อที่ควรรู้เหมือนกันค่ะ ก็คือข้อแรก หากต้องการส่งแบบเก็บเงินปลายทางหรือว่า ซี โอ ดี นะคะ ผ่านระบบของขนส่ง Shipnity จะต้องมีการแจ้งขอเปิดบัญชี เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเก็บเงินปลายทางจากขนส่ง ผ่าน Line at Shipnity และจะส่งเอกสาร แจ้งความประสงค์เข้ามานะคะ ทางเจ้าหน้าที่ support ของเราเนี่ย จะทำหน้าที่ในการประสานเปิดบัญชีรับเงินกับทางขนส่งให้ ซึ่งตรงนี้จำเป็นจะต้องเปิดผ่านเรานะคะ เพราะว่าจะต้องมีการเชื่อมระบบขนส่งด้วย โดยเอกสารที่ใช้จะเป็นข้อมูลดังนี้ค่ะ สอง การตรวจสอบการเก็บเงินปลายทางของ อี เอ็ม เอส แต่ละออเดอร์นะคะ ถ้าใครที่ต้องการทราบข้อมูลตรงนี้ด้วย หรืออาจจะขอปลายเดือนหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้นะ สามารถแจ้งเป็นอีเมลที่ใช้งานระบบ Shipnity และระยะเวลาที่ต้องการดูข้อมูลเข้ามาได้เลย เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะทาง Shipnity ประสานงานขอข้อมูลกับทางขนส่งให้ อย่างเช่น อยากดูยอดเก็บเงินปลายทาง ซี โอ ดี ของเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือน คุณลูกค้าสามารถแจ้งขอได้ในหลังวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลครบถ้วนเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการสร้างออเดอร์ของการ เก็บเงินปลายทาง อี เอ็ม เอส นะ วิธีการทำคือ กดที่สร้างออเดอร์เหมือนกันค่ะ เหมือนกับการสร้างออเดอร์แบบแจ้งโอนเงินแล้วปกติเลย เพิ่มสินค้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ต่างกันแค่วิธีการเลือกช่องทางการจัดส่ง ตรงนี้จะต้องเลือกเป็น อี เอ็ม เอส ซี โอ ดี นะคะ อ่า แล้วก็กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาขึ้นเป็นแจ้งโอนเงินให้อัตโนมัติ เพราะว่ามีการเปิดฟังก์ชันหนึ่งไว้ค่ะ ซึ่งอันนี้จะแนะนำให้ทุกๆท่านเปิดเนาะ ลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าตัวนี้ค่ะ ถ้าเราส่งคำสั่งซื้อไป เขาจะได้ไม่งงว่าทำไมต้องแจ้งโอนเงินอีกรอบนึง จากธนาคารที่เราตั้งไว้ในระบบนะคะ ก็ให้เขาแค่กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรในลิงก์คำสั่งซื้อก็พอ วิธีการตั้งค่าเพื่อให้สร้างออเดอร์มาแล้วเป็นแจ้งโอนเงินแบบนี้นะคะ ให้มาที่หน้าตั้งค่ารูปฟันเฟืองค่ะ มาที่ตั้งค่าร้านค้า เลือกเมนูออเดอร์ ตรงฟังก์ชันสร้างออเดอร์ด้วยสถานะโอนเงินแล้ว เมื่อขนส่งเป็น ซี โอ ดี หรือว่าขายหน้าร้านตรงนี้นะคะ ให้เปิดไว้ แล้วการสร้างออเดอร์จะขึ้นเป็นสถานะแจ้งโอนเงินให้อัตโนมัติแบบเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ อ่า ทีนี้ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์ใบ drop off หรือว่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้ค่ะ จะไม่ต้องมาแจ้งโอนเงินอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ขนส่งเก็บเงินปลายทางมาแล้วเนาะ ไปรษณีย์ไทยเชื่อมกับระบบ Shipnity ตอนนี้ค่ะ ถ้าขนส่งเขาเก็บเงินปลายทางมาเรียบร้อยแล้ว เขาจะมีการอัปเดตสถานะมายังออเดอร์นั้นๆให้อัตโนมัติ ว่าออเดอร์นี้มีการแจ้งโอนเงินหลังจากเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกเขาว่าการแจ้งโอนเงินรอบที่สองนะคะ ปกติถ้าเป็นขนส่งอื่นๆค่ะ ที่ไม่ใช่ Flash ไปรษณีย์ไทยหรือ เอส ซี จี จะต้องมีการมาแจ้งโอนเงินรอบที่สองเอง ว่าออเดอร์นี้ค่ะ เราได้รับการเก็บเงินปลายทางมาแล้ว ในหน้า จ่ายเงินย้อนหลังตรงนี้นะคะ แล้วคุณลูกค้าก็จะต้องมากดแจ้งโอนเงิน เลือกธนาคารอีกรอบหนึ่ง ยืนยันว่าออเดอร์นี้ได้รับเงินแล้ว แต่ทีนี้พอเป็น อี เอ็ม เอส ค่ะ ไม่ต้องทำ ออเดอร์จะอัปเดตสถานะให้อัตโนมัติ แล้วยอดของออเดอร์นี้ค่ะ มียอดขายเท่าไหร่ ก็จะลิงก์เข้ามาในหน้ารายงานให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดดีข้อ ข้อดีอย่างหนึ่งที่เราใช้ อี เอ็ม เอส ซี โอ ดี นะคะ ว่าไม่ต้องมาแจ้งโอนเงินซ้ำซ้อนหรือทำงานหลายขั้นตอน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากใครที่สนใจใช้งานขนส่ง อี เอ็ม เอส แล้วต้องการเก็บเงินปลายทาง สามารถแจ้งเข้ามาทาง ไลน์ at Shipnity ได้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยแนะนำให้ค่ะ